ช่วงที่หน้าลอกแสบแดงคัน ให้หยุดใช้กรดวิตามินต่างๆ ทุกตัวเลยนะ ไม่ว่าใครที่ใช้กรดวิตามินผลไม้อยู่ ไม่ว่าจะเป็น เอ เอช เอ บี เอช เอ หรือกรด salicylic acid ช่วงที่ผิวบอบบางอ่อนแอ คือมีลักษณะเป็นแห้งลอกแสบแดงคัน ให้หยุดใช้กรดพวกนี้ทันที เพราะว่ามันจะเป็นการยิ่งไปกระตุ้นทำให้ผิวของเราระคายเคืองมากไปอีก รวมไปจนถึงการสครับผิว ไม่ว่าจะเป็นด้วยเครื่องหรือเครื่องสำอางที่เป็นเม็ดบีด มันจะยิ่งระคายเคืองและทำให้ผิวแห้งลอกแสบไปกันใหญ่ ทำให้ผิวหายช้าไปกันใหญ่ เพราะฉะนั้นใครที่มีอาการผิวแห้งลอกแสบแดงคัน ให้หยุดใช้กรดผลไม้ต่างๆ หยุดสครับขัดผิว และรีบบำรุงผิวให้กลับมานุ่มนวลชุ่มชื่น โดยเร็วโดยใช้การทาครีมบำรุงไม่ว่าจะเป็นอะโลเวล่าบวกกับวิตามินอีต่างๆ หรือจะเป็นการมาร์กหน้า แต่ไม่ใช่กลุ่มมาร์กหน้าที่ช่วยให้หน้าขาวนะ เพราะกลุ่มพวกนั้นก็จะยิ่งมีการผลัดเซลล์ผิวไปอีก ก็จะทำให้ผิวที่แห้งลอกแสบแดงคันนั้นยังไม่หายสักที เพราะฉะนั้นเน้นเป็นกลุ่มบำรุงที่ช่วยบำรุงผิว อุ้มน้ำให้กับผิว กลุ่มอะโลเวล่าเนี่ยแม่แนะนำเลยดี
รีวิวเยอะสุดแล้วไม่อยู่ณจุดๆนี้นะ